สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พอกันอีกแล้วครับ คันคาย ชาแนลพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วครับหมองเก่าไม้เก่าไม้เดิมครับ นี่ครับ มาทีมงานเก่าครับ เชฟกระทะปิว สิมาตักเอาป้าหน่อยครับ มากับแม่บ้านอีกคนหนึ่ง ไปเบิ่งเพิ่น สิเฮ็ดจังใดเอาเนาะครับ พี่น้อง เบิ่งเพิ่นไปสอนก่อน เพิ่นสิไปสวนเอา ถึกบ่
ว้าจะสอนที่บ้านก็มี เจ้าสอนไปคอยเจ้าสอนแห้ง
โอ้ยแห้งๆก็ค่อยคัดก็ได้หลายกว่าเจ้า
ว่า ปื๊ดได้หลายอยู่ปลาน้อย
ที่ว่าจะอะไร
เนี่ยรักเที่ยเดียว
เออ
นี่ครับ แนวสอน เอามาตักมาตักเอาปากทอครับพี่น้อง เพิ่นตักไปก้อนแล้วล่ะ ปลาซิวหางแดงปลากระเดิด
ว้าเดี๋ยวมกก็ได้
นี่ครับโอ้เดี๋ยวมกนึงแล้วครับเฮ็ดน้อยเดียว
อันนั้นเฮ็ดเอาเหยาะก็ได้กินแล้วเฮาก็ได้
มาหมองเก่าไม้เก่าไม้เดิมแล้วครับ พี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินงามๆครับ
พายของงามๆเลยดิ
นี่ครับ
มันก็นั่งนี่เดี๋ยวเป็นไรมันนี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งโอ้ได้อยู่พี่น้อง ปลาซิวหน่อย
จับไปเด้อ
เอาไปหมกครับ
เออต้องลงไปช่วยกัน มีไฟจากคนบ่นี่ไฟไม่ฉายเลยดิ
ก็ไปตายกันคืนก็คน
นี่ครับพี่น้อง
บ่
กุ้งตาแดงคืนตัว
โอ้ย อู้เสียดายนี่แม่
ทุ่งนาธรรมชาติงามๆครับพี่น้องอิตาเวนตกดิน
เอาสีแดงหน่อยเสียขนาดนี้นี่
งามๆพี่น้อง
ได้ตะกร้าลากดีๆโอ้ย
ครับมาลงดางน้ำครับเห็นแต่ปมดางอยู่นี่ครับ ไปพูนครับ ตอนลงยังบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งฟ้าวครับพี่น้องย่านมันมืดมันค่ำก่อน
ป้าพี่น้อง
ก็เลยมาลงไว้ก่อน
เพราะว่าบ่ได้เอาไฟมาพี่น้อง
บ่ได้ ไฟเอามาอยู่ครับอยู่ในรถ
ว่ามีบ่ล่ะ
นี่ครับ ไปส่วนอีกแล้วพี่น้อง นี่นะครับเลิกงานมาหากับข้าวกับน้ำครับ บ่มานงวดนี่
ต้องหาก่อน
นี่ครับพี่น้อง หมองเฮาย่างเก็บปูเก็บบักหอย เพิ่นว่านเขาแล้วครับเพิ่นเฮ็ดหน้าปังครับ เพิ่นมาปั่นว่านเขาแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหน้าปัง นี่ครับหมองเก่า วิวงามๆธรรมชาติสวยงามครับ ตะเวนตกดิน เดี๋ยวเราจึงคอยมาลุ้นตอนเรา ไปยามหรือว่าไปกู้เนาะครับ ในเวลายามด่างแล้วพี่น้อง กู้ด่างกลับบ้านแล้วครับมืดแล้ว ฮอดมืดคือเก่าครับ
ปลา
ปลามันบืนขึ้นเลยนะ เชฟกำลัง กู้ดางครับพี่น้อง ไปลุ่นกันเบิง ว่ามันสิมานบ่ ว้าปลาเข็ง
ลาก
ปลากา
บ่ขาดแรงขาดง่ายดอก
ตอง
ฉลาด
นี่ครับปลาตอง
กด
อันนี้เขียดพี่น้องเห็นบ่นี่ เขียดครับ
โอ้ปลาบูสองว่ะ
นั่นเห็นบ่เขาจะบอกเยอะเลย มากับครูมัน บ่เอื้อย
เอ้ยกับ
ปลาซิวติดเสียว
เอาอย่างมาอุดน้ำไว้บ่ให้มัน
อืมปลาคอปลาคอหน่อย
มันติดสื่อเลย
นี่
ติดฮอดปลาช็อกเกอร์หน่อยวะ
มันมันก็ร้อยแต่มือมือมันร้อยอยู่เลยเมื่อไรมันติดด่างเนี่ย
เดี๋ยวไปเลี้ยง
เออสมมติมันก็ฉลาดเหรอ
นั่นปลาตองน้อยอีก ตัวหนึ่ง พอได้ปิ้งพอได้กับข้าวแรงอยู่พี่น้อง งานพี่น้อง โอ้ ปากกาได้หลายโต้อยู่ครับ นี่ครับข้างล่าง ปลาบู ปลาตองน้อย
ห้องเขาสามกองยิ้มมันละ
นี่ครับ ไปรุ่นปากสองพี่น้อง
ออกก้อน
ไปรุ่นปากสองพี่น้อง
แอนเตือนเตือนได้เหรอ
ทางคอนกรีต ทางเขาให้เขาหน้าเพิ่นครับ เฮ็ดคอนกรีตดีดีพี่น้อง เชฟลงไปแล้วพี่น้อง สิมีโตบ่ คือซองบ่เห็นดอกพี่น้องเดี๋ยวเฮาถาเบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำเนาะครับเนาะ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ได้ป้ายังแน่นี่ โอ้ ปลาขาวสูตร นี่ครับ
อ่าน่ะอย่าบ่ได้กินตัวนั้นนะ
ปลาตอง
เอ๊ะปลาเค็ง
ปลาแก้มซ้ำ ตัวนี้ปลาแก้มซ้ำพี่น้อง ปลาเข็ง
ก้อยได้เนาะ
อ่าไปปิ้งอยู่ดอก
เหลียวแรงอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่งปากใหญ่ครับไปกู้ปากใหญ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งทั้งเทิงเอา ว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวไปลุ้นปากใหญ่กันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดางตาใหญ่ อันนี้ปลาหางแดงปลาแก้มซ้ำ อันนี้ปลาตองครับ ปลาตองได้หลายตัวอยู่ สองตัว อันนี้ก็ ปลาเข็ง ตัวพูนกับปลาบูครับ สำนี้แหละครับด่างตาใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้แล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาอีกอย่างใหม่พี่น้องเบิ้ง คอยติดตามกันครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ